ในจักรวาลที่ สิบแปด บลูมาแจ้งมาทางโทรศัพท์ว่ามีคนพบ time machine อีกเครื่องหนึ่งแต่ที่นี่ นี่เธอโทรมาจากไหนน่ะ ฉันนึกว่าโกฮังอยู่บ้านเลยโทรหาแต่ไม่มีใครรับเลย ว่าแต่นี่ใช่ลูกชายฉันจากอนาคตหรือเปล่า ใช่ เขาอยู่ที่นี่แหละ ดีเลย งั้นนายรีบกลับไปที่ห้องแลบของดรเกโร่ก่อน หยิบอะไรก็ได้ แล็ปท็อป ดิสเก่า หรือพิมพ์เขียว ส่งมาให้ฉันให้หมด เราทำไปแล้วในยุคของผม ตอนนั้นมันเหลือแค่ซากหินถล่มแล้ว แต่นั่นมันอีกหลายปีหลังจากตอนนี้ไม่ใช่หรอ บางทีเธออาจโชคดีกว่าครั้งก่อน ลองดูสักตั้งก็ไม่เสียหายนี่นา ที่แท้ก็มีชั้นใต้ดินซ่อนอยู่ด้วยสินะ เดี๋ยวผมจะไปเช็คดูบ้าง ตอนกลับไปที่ยุคของผม นี่มันอะไรนะ ฉันเจอพิมพ์เขียวของมนุษย์ดัดแปลงแล้ว เยี่ยมเลย ถ้าเอาไปให้แม่ของผมดู แม่ต้องหาทางได้แน่ มาเถอะ เราทำลายทุกอย่างที่เหลือกันเถอะ ของพักนี้มันให้ความรู้สึกแย่จริงๆ ความหวังกลับมาแล้ว ใช่ไหมล่ะ